สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Nooring คิดอยากกินต้มปลากดก็เลยไปซื้อมาต้มเองค่ะ ไปเบิ่งวิธีทำเลยค่ะ เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟไว้ค่ะ แล้วก็เฮาก็มาตำบักพริก ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่หอมหัวแดงค่ะ แล้วก็ตำตำตำด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าตำค่ะตำตำให้มันละเอียด แล้วก็เอาไปใส่ในหม้อค่ะ แล้วก็คนคนคนกาตะไคร้ข่าใบบักกูด ใส่ในหม้อลงไปแล้วก็คนคนคนค่ะกามาปรุงรสใส่รสดีค่ะ น้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็ผงชูรสจ้ะปรุงเสร็จแล้วก็เอาเนื้อปลาใส่ในหม้อเลยจ้า แล้วก็ทำการคนค่ะ อย่าไปคนแห้งด้วยค่ะ ต้มไว้สักพักแล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันเปื่อยสักพักแล้วก็มาใส่ใบผักกระแยงค่ะ แล้วก็คนลงไปค่ะ แล้วก็ปล่อยไว้ให้มันสุกนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ต้มปลาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นการต้มปลากดเทื่อแรกของ Nooring เด้อจ้า ต้มออกมาแล้ว มันก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย